โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ฝนตก น้ำท่วมไฮ่ตากล้า อันนี้ต้นกล้าข้าวหอมมะลิเด้อนี่ เห็นดูน้ำปัดทิโท มันสิเปื่อยบ่นี่ กำลังเปล่งน้ำออกอยู่ เว้าสู่ฟังซั่นดอกหวา <laughs> น้ำท่ายาวัง อันนี้น้ำไหลดิดๆ อยู่นี่ เห็นบ่นั่น ไหลล้นสปริงเวย์ ฝังท่อ นี่ครับ ท่อ ฝังท่อมาแล้วก็ล้นออกมา เดี๋ยวก็แห้ง แต่ว่าบ่ให้แห้งเบิดเด้ กะว่าให้ปลายมันโผล่ก็พอแล้ว ว่าซั่นเถาะไป บ่เลิก บ่เลิก รายงานความเคลื่อนไหว เกษตรพึ่งตนเอง โดยผมนายมงคล ว่าซั่นเถาะไป อันนี้ก็ไม้พะยูง ปลูกนำไฮ่นา 100 กว่าต้น ตลอดแนวครับ ทั้งขึ้นลงกับถนนนี่ก็ 4 เมตร อันไฮ่นาฝนตกน้ำเต็มเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเอาโลดบาดนี้ โอ้ย มาคือม่วนคือยินแท้เนาะ อยู่ผู้เดียวก็ได้ <laughs> โอ้ย กินข้าวเช้าแล้ว ต้มไก่ก็แซ่บแซ่บ <laughs> เป็นตาหน่าย <laughs> นี่ต้มไก่บ่ เฮ้ย กินแต่ต้มไก่แต่เจ้าก็ได้ ว่าผู้ลางคนว่า <laughs> เอ้า มันก็ของเข้ากันเนาะ กินข้าวกับต้มไก่ <laughs> มันก็แซ่บซั่นดอกว่าเนาะ เป็นตาสะออนต้นพะยูงข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นตาสะออนแห่งตะกล้วยนี่ล่ะ แต่ก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยงมัน เอ้า เว้าสู่ฟัง พู้นน่ะ ตัดหญ้ามื้อวาน มื้อก่อน ไฮ่นาดินี่ ไฮ่นา ผมเป็นคนขี้คร้าน ขี้คร้านจั่งใดวะติ ขี้คร้านตัดหญ้าหลายเที่ยว ตัดอันหญ้าไฮ่นา คูคะนาว่าซั่นเถาะ ขี้คร้านตัดหลายเที่ยว เอาเครื่องตัดหญ้าเสียหญ้าแล้ว พู้นน่ะ แปนมินลินเลย เทิงเหง้าเทิงหยังออกเบิด แต่กะยังมีฮากอยู่ดอกว่า เว้าสู่ฟัง <laughs> นี่ก็ได้ บักถั่วมื้อเช้าลงมาเก็บไปขายแล้ว ได้ประมาณจักมื้อเช้านี่สั่งได้ 5 โลมั้งครับ บักถั่ว เว้าสู่ฟังซั่นตินี่ เอา มันสิยาวโพด สิยาก ใช้เวลาโดน รายงานความเคลื่อนไหวเกษตรพึ่งตนเอง สิปลูกข้าวหอมมะลิกับข้าว กข 6 ว่าซั่นเถาะไป เว้าสู่ฟัง ตามนั้นเด้อ ขอบคุณครับ